สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ วันนี้พามาชมเหรียญนะครับ ชมเหรียญห้าบาทนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญห้าบาทที่ระลึกนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะครับ อ่า เป็นเหรียญราชมังคลาภิเษกนะครับรัชกาลที่เก้าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับวงในเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่ครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์นะครับ ทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับ ขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับขอบเป็นฟันเฟืองนะครับ นี่ครับ ด้านขอบนั้นจะเป็นขอบฟันเฟืองนะครับ เป็นเหรียญชิวปุนขึ้นสอดไส้ทองแดงนะครับ อันนี้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ วงในเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับกลางเหรียญมีอักษรพระปรมาภิไธยย่อพปรนะครับภายใต้พระมหามงกุฎนะครับยอดเปล่งรัศมีด้านล่างมีข้อความบอกราคาขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยเบื้องล่างมีข้อความว่า ราชมังคลาภิเษกสองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับนี่ครับ ดูชัดๆนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งนะครับ นะครับ ข้อมูลเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่สามสิบมิลลิเมตรนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ใหญ่พอสมควรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่สิบสองกรัมนะครับจำนวนผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญนะครับนี่ครับเป็นเหรียญคิวเปอร์เกิลนะครับสอดไส้ทองแดงนะครับ ผลิตหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีก็นำมาส่องนำมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ นี่ครับ มีตราสัญลักษณ์นะครับภปรนะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับราชมังคลาภิเษกสองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ที่เขียนอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหน้าครับเป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่ามีมิติมีความลึกความนูนนะครับที่สวยงามมากนะครับ นี่ครับดูชัดๆครับ สำหรับนะครับราคาประเมินนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทอ่า ราชมังคลาภิเษกนะครับ อ่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนี้นะครับราคาห้าบาทนี้นะครับราคาประเมินอยู่ที่ ตามสภาพเหรียญนะครับ ใหม่ๆก็ ราคาอยู่ที่ห้าไอแปดสิบถึงสองร้อยเลยนะครับ สำหรับราคาประเมินนะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่แปดสิบถึงสองร้อยบาทนะครับตามสภาพเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญใหม่ก็แพงถ้าเหรียญเก่าก็จะถูกนะครับตามสภาพเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญอ่าห้าบาทนะครับ เหรียญห้าบาทราชมังคลาภิเษกนะครับ รัชกาลที่เก้าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ วงในด้านหน้านะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงเครื่องบรมคติยราชภูสิตาภรณ์นะครับฉลองพระองค์คุยนะครับครับ นี่ครับดูชัดๆนะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่าแต่ ก็เป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับขนาดอยู่เส้นผ่าศูนย์กลางที่สามสิบมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่สิบสองกรัมนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญ ห้าบาทเนี่ยนี่ครับ ก็จะ มีความใหญ่กว่าเหรียญห้าบาทปกตินะครับ ใหญ่กว่าเหรียญห้าบาทธรรมดานะครับ นี่ครับแล้วก็ ใหญ่กว่าเหรียญสิบด้วยนะครับ เทียบให้ดูนะครับใหญ่กว่าเหรียญสิบด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ